เอาละฮะก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันกับ map Evil nun นะครับ เป็น map ที่เราต้องหาทางออกจากโรงเรียนแห่งความตายนะครับ ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องหนีแม่ชีด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราโดนตีขึ้นมาแน่นอนครับ เราไม่มีโอกาสอีกรอบสองแน่ๆ ซึ่งใน map นี้ก็มีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกมากมาย แม้กระทั่งเลือดที่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ
ใครเอา redstone มาวางไว้วะ
โอเคฮะทุกคนตอนนี้เรามันเมื่อกี้อะตอนเข้ามาบอกว่ามีข้อความว่าฉันฉันต้องออกจากที่นี่นะครับ
เออ ใช่
แต่ว่า
ฉันต้องออกจาก
เราไม่มีบ้าอะไรทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
มันทุบ
วิทางออกมีเอ๊ะเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
อือ
อ่ะแล้วกูมาคนเดียวเฮ้ย
มึงมากับกูดิอุ้ย
เราต้องแกะ
อ๋อนี่กดปุ่มนี่
ต้อง
เฮ้ย มึงมาตรงนี้ดิ
อ๋อนี่ไง
แล้วมึงจะไปทำไมเรา
เลฟคี
กูเกิดนี่ไงมันบอกว่า I need to escape
เอ้าแล้วมึงจะไปทำไม
ในห้องเรามันไม่ได้เชื่อมตรงนี้นี่หว่าอุ้ย
อ๋อ
ไอ้
อะไรวะสวัสดีจ้าโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มึงจะต่อยกันเองเพื่อ
ตีกันดิ
เออ
โอ้ยไหนวะ
เฮ้ย ระวังผีแม่ชี
เฮ้ยได้ยาพิ
เนี่ย
เจออะไรปะ
สโลเนตไอได้สโลเนตไอวีเอาไว้เคลี้ยงใส่
มาทางนี้ มาทางนี้เฮ้ย ห้องเรานี่หว่า ห้องเรา ห้องเรา เออ
อ้าวเฮียมุนมาที่เดิม
มามา มา มาทางนี้ดีกว่าไอ้อะเรายังไม่ได้ไปห้องนี้ใช่โห
ไป
ห้องบูชายัน
ไหน อูกาเบ
เฮ้ยมันมี มันมีทางเดียวอ่ะ คือเราต้องไปเผชิญหน้ากับความจริงเว้ย
ไหนมาสิไหนวะ
กูไม่อยากตาย ถ้ากูเล่น มาเหรอ
ไม่มี
ถ้ากูเล่นคนเดียวนี่กูร้องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
วิจะ
กูลายตากับกระเบื้อง
เฮ้ย มันต้องมีของสักอย่าง อุ้ย มึงจะต่อยกูเพื่อ เฮ้ยทุกคน
มันจะดีมากถ้ากูเห็นปุ่มเดิน
ไปข้างหลังเออโอ้
ฮะ
เออ
ตาย
ฮะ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 
มานี่ไอ้สัตว์มานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน
ดี
ตรงนี้มันน่าจะเป็นห้องโถงเว้ย มัน
วี
วี นี่อะไรวะ กดเพื่อไปตรงนี้เหรอ
ห้องวี
มันบอกให้กดปุ่มนี้ไงตุ้ม
กดดิ ก็ไม่เห็นมีอะไรว่ามันต้องใส่อะไรในหีบก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไปทางนี้ไปทางนี้
ปิดประตูก่อน
สวัสดีจ้า
หลอน
นี้เป็นบูคีห้องนี้ใส่บูคี
โอเคแล้วอุ้ย
ไอ้เหี้ยจะตายเลย
กูจะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหี้ยตีกันตายอ๋อวนมานี่
อ๋อ อันนี้ก็ห้องเรา อ๋อ มันเป็นวนลูปเอาไว้จุก
อะไรขาว
ไปดีกว่า ยังไม่เจอผีเลย ขากลับจะโดนป่ะนี่ ตรงนี้เรา เราเป็นห้องทางเดินเรา เราไม่ต้องไป
นี่ไงห้องนี้นี่
โอเค มีตู้ให้หลบด้วย
ๆมี
กูจะหลบไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ที่ตู้
อุ้ย มึงก็จะต่อยกูดิ กูจะตายแล้วเนี่ย
ที่ใช่
เออ เออกูจะตายแล้วเนี่ยกูกูไม่ไม่มีชีวิตรอดแล้วเนี่ย
กูจำได้ว่าแถวนี้แหละตอนที่กูเข้าเกมมาแล้วมันก็ใส่กูเลย
เอาไปว่ามันต้องยังอยู่แถวนี้ดิมันเปิดประตูได้ปะ
สวัสดีจ้า
ไอ้ผีอ่ะมันเปิดประตูได้ปะ
ไม่รู้ <laughs> กูเดินมาโล่งๆแม่งไม่รู้ปุ่มเดินไหน
เพชร
เฮ้ยกูยังไม่เจอ
ไป
blue key เลยเนี่ย
แล้วเราเดินมั่วแล้วทำไมไม่ไปเป็นที่เป็นที่วะ
แล้วจะวางกล่องไว้ทำไมถ้ามันไม่ใส่
อุ้ย เฮ้ย
ฮะ
อุ้ย bro
ไหน
มุกเด้ง
ไม่กูตกใจกูหลอน รอก่อนรอก่อน
ตัวนี้เป็น
อันนี้ต้องใช้
Yellow Key
yellow key เดี๋ยวเรายังไม่เจอสัก key เลยอะที่มึงถือมันคืออะไร
Slowness
มันอ่านว่าอะไร
ไอวีฮะ
มันอ่านว่า key ป่ะ
ไม่ไม่ยา slowness เอาไว้เคลี้ยงใส่ผี
ไม่มี
เยี่ยมนี่กูต้องจู้กับผีด้วยยาแค่อันเดียว
นี่ไงห้องนี้นี่ เอ้า
ไหนวะ
เฮ้ยเรายังไม่เจอของอะไรเลยอ่ะ
แบบ
เอาออกมาเลย
เฮ้ยนี่เราก็ไปไม่ได้วะ มันมัน
เฮ้ยมันจะเอาเรามา
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ยกูเจอ blue key กูขอเลย กูไปเปิดเอง เฮ้ย blue key ทางนั้นนี่หว่าทางเออนั่นน่ะ
บูคีอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยอย่ามึงอย่าไต่กันดิ
ไป
เรายังไม่ได้ขึ้นชั้นสองเลย blue key ทางไหนนะชั้นชั้นแรกเนี่ยแม่
ไง
blue key ไม่ได้อยู่ชั้นบนอย่าเพิ่งขึ้นไปเดี๋ยวตาย เดี๋ยวมันลงมา
คีก่อน
เออรอก่อนรอให้เราไหวก่อน blue key ห้องแถวนี้เปล่าวะ
บูอยู่ข้างซ้าย
เฮ้ย
ห้องห้องนี้ห้องนี้นี่นี่นี่
มึงจะกลัวอะไร <laughs>
นี่ไง มากูถือยาแล้ว
เยี่ยม
มูฟีทำไมตัวหนังสือสีเหลือง
เฮ้ย lever lever เยี่ยมได้ลีเวอร์
ริเวอร์ที่แปลว่าน้ำใช่ไหม
เฮ้ยแม่น้ำ
อันนั้นเออนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> กูไม่รู้จะเล่นอะไร เอ้ยหรือว่าลีเวอร์เอามาเปิดตรงนี้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่หรอกมันมีปุ่มให้อยู่
นะริเวอร์
มันบอกว่ากดตรงนี้
ไม่ใช่ลีเวอร์นั่นมันลีเวอร์เอ้ยเราเราต้องขึ้นไปชั้นบนแล้วแหละ ไปเปล่า
ไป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 
มา
ไปไป
เอาล่ะ
เอาแล้ว
ชั้นล่างเราเช็คหมดยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเราจะเช็คอะเราเช็คชั้นล่างให้หมดก่อนค่อยขึ้นดีกว่า
นี่ริเวอร์
ไหน
เอาเอามาใส่ตรงนี้
เมื่อมึงข้ามอันนี้ไปได้
เออ
ขึ้นชั้นสองเลย
แป๊บนะ โอ้โห
แล้วพวกมึงอยู่ไหนอะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมตรงนี้มี trapdoor
มันเอาไว้ทำเท่โชว์เท่
มึง มึงขึ้นชั้น
อ่าปะขึ้นข้างบนกูเปิดชื่อไว้อยู่กูวิ่งไม่มั่วไป
เอ้า
เค
โกง
อย่าอย่าจวดจ้านนะอย่า
เฮ้ย
ใจ
<laughs> มึงจะตกใจเพื่อไอ้เหี้ย
ตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปก่อนดีกว่า
ขายข้าวของ
อย่า กูหาลูกเลย
เฮ้ยกูยังไม่เห็น Evil nun เลย อย่าบอกนะว่าบั๊กไปละ
ไหนว่าแม่ แม่พีเอ้ยแม่ชีซาตานเอ้ยอะไรเนี่ย You need a river นี่ไงโอเว่น
อยู่นี่
ไหนไหน
ซอยแบท
Unit River
Active
ตรงนี้เหรอ
เออ Active the power
เหี้ยอะไร
มึงวางถูกไหมนี่มันต้องวางตรงนี้
มันต้อง
มันจะหายปะเนี่ย
คำสั่ง
โอ้โห กู spawn river เลย
มั่วเว้ย
Command give
เอ้ยกูเห็นกูเห็นแม่ชี มาดู มาดู
at s
ไหนวะแม่ชี
นี่นี่นี่ มันยืนตรงนั้น
โอ้ โอ้ my god โอเว่น
ว้าว
นี่ไงกูปิดได้ละ
คอนเทนต์
เยี่ยมกูเปิดละ
โอเว่นคอนเทนต์ตรงนี้มันโอ้
ไหน
my god
เอ้ยอย่าเข้าไปใกล้ดิโอ้โหย
คือ
กูว่า
โอ้ไปแล้ว
กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดนสโลว์เอ้าไปละ
มันมาปะไอ้เหี้ยผีผีใน Minecraft แม่งตามจีอ่ะกูบอกเลยเข้าตู้เข้าตู้
จู จู จู
ตู้ไอ้เหี้ยตู้ล็อกไอ้สัส
เอาไม่ได้
โอ้โอ้เข้ามาโอ้
ไอ้เหี้ยตู้หีบ
เฮ้ยไอ้เราอุ้ยเรา
โอ้เข้ามา เอ้ยปิดหมด
กูรอจูอยู่
เออ
จูดิกดดิกดปุ่มดิ
ตาย เอ้า
กูกูกดปุ่มไม่โดนไอ้เหี้ย
มันอยู่หน้าห้องกู
มึงเกิดอยู่ไหนมึงเกิดอยู่ไหน
มันอยู่หน้าห้องกู
มึงมาหากู
ช่วยกัน เฮ้ย
มึงมาหากูก่อนดีไอ้เหี้ยเอาเอากูเสกกูเสกผิดคนหรือเปล่า
ไปกูตาย กูอยู่หน้าห้อง
มามา
ก็ดึงกูทำไม
มาเอาใหม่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 มาเรา return return มึงอะไปหยอกแม่ชี
ไอ้ เหี้ย ปายาสโลไปแล้ว
มึงอะไปหยอกแม่ชีไอ้เหี้ย กูโดนต่อยร่วงเลย
ไม่กูจะรอดแล้ว
ตบตีกูสิตายแมงคา
คือกูจะรอดแล้วเว้ยกูกดกูกดปุ่มมุดท่อไม่ไม่ทันเว้ย
ไปซอยแบท
เอาเอาไปหยุด
กูกดไม่โดนเลยมัน
ว่า นี่กูปิดตู้กูปิดตู้ไม่ได้นะ
ตู้ตู้เฮียนี่มันก็มีหีบไอ้กูจะเข้าตอนไหน กูท้อเลย เราต้องไปสำรวจชั้นสองว่ะ ไม่ชีน่าจะอยู่ชั้นล่างว่ะหัวใจกูจะวาย
กูอยากจะเลือด
หรือว่ามัน
ไอ้เหี้ย
พับไปตรงเรือ เว้ย
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยภาพ reset
ใครมาวะเบอร์เลิกเลย
เย็นนะเย็นไว้นะ
อ้าวหาย
เยี่ยมไปดูกัน
อ๋อมันต้องรอดแล้ว นี่ไงช่อง
เออ
มีกล่อง
อุ้ย
กล่องกล่อง
กูใส่หน่อยเฮ้ย
ทำไมกูจะตายแล้วกูเหลืออยู่สองหัวใจ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย ของหายากจังวะ
อุ้ย
เออมึงจะต่อยกันทำไมบ่อยๆเนี่ย
โอ้
อ๋อนี่ไงประตู
ฮะ
ไหนมีอะไรบ้าง
เฮ้ยไฟ
ชั้นบน ชั้นบนเป็นของเรา
อ๋อนี่ไงแท่นบูชา
เอาไปฆ่าผีหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ชั้นบน เราเปิด power แล้วมันควรจะเปิดตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
เฮ้ยสแปซลง
ใส่ผิดที่หรือเปล่า
สแปซลงมาได้
เดี๋ยวนะ
อ้าว
ไม่ไงคือตอนแรกอะมันบอกว่า you need อ่า lever แล้วมันก็ไม่บอกว่าใส่ตรงไหน กูเลยนั่งย่อแล้วกดใส่ตรงนี้แล้วก็เปิด
ริเวอร์มันเพราะว่ากูทุบแล้วไอเทมมันไม่ได้
เออ มันวางถูกแล้วไอเทมไม่ได้หรือเปล่า งั้นเราก็
อันนี้แต่อิฟ
มามามา
ทุบ
ทุบทุบทุบ ตรงนี้มันควรจะเปิดเว้ย มันไม่เปิดเราก็ใส่เองเลย คือกูมั่นใจแล้วไง lever ควรจะเปิดอะ
ก็มันไม่มีอะเอ้ยปูเอ้ย
ดู
yellow key ไง
อ๋อเฮียเฮียไฟไหม้ตายเอา
เดท
แตกดี
ฉันกำลังไปทุกคน
แตกดี เยี่ยม
เชี่ยเอ่อ I need to
มาไอ้เหี้ยกูไหว
เอ้ยเสกมันมาดิ
เสกมา เฮ้ย มึงวิ่งขึ้นมาเองเลย มึงไม่โดนผีหลอกหรอก
นอนละ
มึงวิ่งขึ้นมาเลย จะไปกลัวอะไร เนี่ยข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ
มันไป
<laughs> นี่ไง
เฮ้ย
ในห้อง
แดม เนื้อแห้ง เนื้อแช่แข็ง เฮ้ย yellow เฮ้ย เอาไปเปิดไหนวะ
อ๋ออ๋อเอ้ยมีปุ่ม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 
กดดิ มัน warp ไหน
คน
อ้าว
ไม่เจอ
เชียไม่ warp ด้วย ไม่เป็นไรกลับทางเดิมได้ ถ้ามันไม่ดักอะนะ
เย็นเย็น
yellow yellow key เปิดไหนอะ
เออ
พี ไอ เปิดตรงนี้
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
ด้านล่างใช่ใช่ใช่
ผีอยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นเลย มันต้องฆ่าเราแล้วไปอยู่ที่เฮ้ย
เฮ้ย
จะร้องเพื่อ
ที่ต่อยกันทำไม
มึงอาจจะร้องทำไม <laughs> ไหน yellow key
กูตกใจ
ก็มึงเฮ้ยอ่ะ
ทาง
นี่ไง
นี่ไง
เยี่ยม
อะ
<laughs> กูได้ red key กูได้ red key กูได้ red key
อ๋อ red key red key ห้องนี้
ไปไป ห้องแรก
เฮ้ย ผีแม่งอ่อนเกิน
แรก
red key ห้องไหน
เอ้ยมึงจะจบแล้ว
เนี่ย red key มาห้องเนี้ยเนี่ยเฮ้ยจบได้ก็ดีนะ
ห้องแรก
ผีมันอยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ย หายตัวไปแล้วเนี่ย กูหลอนแล้วเนี่ย
โอ้เกินไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้ blue key เราใส่ไปแล้ว มึงวิ่งไปเหรอ มึงเจอ ดักหน้า
คี นี่ไงเลขคี
งัดหัว เยี่ยม
สตาร์สแปซ
เฮ้ย master key ใส่ไหนวะ
อ๋อเอ้
เฮ้ย
ย
เออ
master key ใส่ไหนวะ
ตรงไหนวะ
<coughs>
ตื่นไงยาวๆเลย
master key ใส่ไหนวะ หรือว่าตรงนั้นป่ะ ประตูใหญ่ตรงที่มัน
อ๋อ
มึงออกมาดิกูหลอน
สำรวจต้องสำรวจก่อน
มันใส่กูทีเดียวนั่นน่ะ เฮ้ยตรงนี้ป่ะ
เฮ้ยห้องนั้นนั่นไง
ห้องอันนั้น
เอ้ย คอมอน
อะไร
Come on come on come on on baby
เอ๊ะ
ตรงนี้เราไปละ
เฮ้ย
นี่ไงกูเปิด master เฮ้ยเอา
เอาแล้วมึงอยู่
เอาไหมมันเอาจบ the end
เอาแล้วกูอ่ะ
ฮะ
มึงก็กดเข้าประตูดิ เฮ้ยเราไปเล่นกับแม่ชีเปล่า
กูก็ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
ทีวีอ่ะ
แล้วแม่ชีอยู่ตรงไหน
ไปหาแม่ชีปะ แม่ชีสิบตัว
โอ้โหเกินไป
<laughs> แม่ชีสิบตัวเฮ้ยกูเจอกูเจอแล้ว อีเหี้ย
ดูมันไปดูมัน
กดปุ่มดิอุ้ยอุ้ยกูไปแล้ว
ไหนว่าจี
ไหนไหนวะ
ไอ้เหี้ยกลับตายที่เดิมไปสัตว์มึงกดปุ่มออกไปดิ
ไหนวะไม่เห็น
ไหน
ว้าย
อ๋อมันเข้ามาได้มันก็เลยอ้อมไง
ไอ้เหี้ยมันเกรียนว่ะเอากู
เอ้ยมัน
ถอนมาทางนี้
เฉย มันอยากเล่นกูอ่ะไอ้เหี้ย เอ้ยมึงระวังมึงระวัง
ไปแล้ว
มาแล้วเหรอ
ไปโอ้
ไอ้เหี้ยไปเป็นกองเลยสัตว์กูไปไปยี่สิบตัวแล้วเนี่ย
กูพ่อมึง
โอ้โห
กูรอดกูจะรอดอยู่คนเดียว
คนไม่
กูแหลกเลยไอ้เหี้ย อันดาเปล่า ดักก่อนดักก่อน ไปเสียงมาแล้วไอ้เหี้ยใช่ปะนั่นไง
ว้าวผมเดินไม่เจอ
เออ เออ เออไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยช่วยกูดี
เออ
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วกูจะเป็นคนรอดคนเดียว
เจอแล้ว
กูบอกว่ากูรอดคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ item
เออ
ช่วยกูด้วย อย่าตีหนู
สู้คน
มีเสือป่าหมา
เออพวกมึงอ่อนจังวะ
ไอ้เหี้ยเกิดมากก็ตายเลยตบ
เกิน
กูไปแล้วไอ้เหี้ย เอากูตายอีกเลย
พุทพุทคางนี้ได้คางนี้ก็มีคางนี้ก็มี
ช่วยกูหน่อย
บอกแล้วกูจะรอดคนเดียววะ
ช่วยกูหน่อย โอ้ยมึงอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอย่าขยับอย่าขยับ
คางนี้ก็
ขยับหาพ่อมึงมาหากูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย